สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อกานต์จนาภา สถิรชวาล ชื่อเล่นชื่อการค่ะ อายุ 31 ปี มาจากจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
โอ้น้องการทำอาชีพอะไรอยู่คะ
เป็น Perfume Evaluator ค่ะ ก็คือนักประเมินคุณภาพน้ำหอมค่ะ
อ๋อ ไอ้ยะ
โห
ทำหน้าที่ยังไงอะฮะ
นี่
ดมกลิ่นค่ะ คือมีหน้าที่ในการเลือกน้ำหอม แล้วก็เอาไปลงผลิตภัณฑ์ให้เหมาะกับวัย สีบุคลิกภาพ
อาชีพนี้เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ
ไม่เคยรู้
ในประเทศไทยมีกี่คนฮะหรือว่ามีหลายคน
ประมาณ 50 คนได้ค่ะ ไม่เยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องมีคุณสมบัติอะไรคะถึงจะเป็นอาชีพนี้ได้
ก็คือจมูกจะต้องถูกฝึกมาเหมือนดนตรีเนี่ยมันมีทั้งหมดโดเรมีฟาซอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก่อนจะเล่นดนตรีเราก็ต้องฝึกทีละโน้ต น้ำหอมเราก็ต้องฝึกดม เพียงแต่ว่าน้ำหอมจะมีความยากตรงที่ว่าเรามองไม่เห็นน่ะ เราไม่บอกไม่ได้คือจะมีแต่เราที่แบบอ๋อมันใช่หรือมันไม่ใช่อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมาทำอาชีพนี้ได้ยังไงอะคะ
คือการเป็นคนรักสวยรักงามค่ะ ก็เลยเลือกไปเรียนปริญญาตรีที่ สำนักวิชาวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางค่ะ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงที่เชียงราย part หนึ่งก็จะมีแบบอโรมาคือเป็นแบบทำพวกน้ำหอม แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอจบมาก็ทำงาน คือไปทำงานในบริษัทที่เขานำเข้าน้ำหอมจากเมืองนอกค่ะ แต่ตอนนั้นน่ะคือการไม่มีประสบการณ์ การมีแต่ความแบบความชอบอ่ะ การเลยไปขอเขาว่าเนี่ยแบบถ้าคุณฝึกดมน้ำหอมให้เราอ่ะ เราจะยอมทำแบบนั้นอ่ะจนกว่าเราจะพิสูจน์ว่าเราอ่ะเอ้ยเราทำได้นะ
ฝึกยังไงคะฝึกแยก
ใช่ค่ะ
กลิ่นเนี่ยเหรอคะ
คือเหมือนสุนัขอะค่ะ ที่เขาฝึกให้ดมยาเสพติด แต่ว่ามันมีสมองในส่วนนั้นที่โตกว่ามนุษย์ แต่การอ่ะเป็นมนุษย์ที่แบบพยายามจะทำตัวเหมือนแบบสุนัขพยายามดมและจำอ่ะ เราก็ต้องแบบพยายามแล้วจำกลิ่นให้มากขึ้น
ฝึกมากกว่า
ใช่ค่ะ
ที่ถามเป็นความรู้นิดนึงว่าเวลาเขาฉีดน้ำหอมบอกว่าส่วนไหนฉีดแล้วหอมที่สุด
ฉีดตามจุดชีพจร คือจะมีบริเวณหลังใบหู กลางอกนะคะ ตรงนี้ข้อมือนะคะ ข้อพับ ที่สำคัญก็คือบริเวณด้านหลัง
ให้ใครดมคะตรงนั้นน่ะ
เวลาผู้ชายเดินผ่านข้างหลังเราก็ยังได้กลิ่นอยู่ เวลา
ผู้ชายเดินหรือผู้ชายคลานมา
เดินมันก็จะแบบ เคยเดินตามผู้หญิงคนไหนไหมคะ รู้สึกว่าหอมจนแบบเหลียวหลังอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ยเหรอ
พี่หอยครับน้องการถามว่าเคยเดินผ่านผู้หญิงคนไหนแล้วหอมจะต้องเหลียวหลังไหมครับ
เคยนะ แล้วเราอ่ะ
พี่ต้องถามกลับเลยฮะ
เราเคยไหมหอมจนแบบเหลียวหลังอ่ะ
ผมอะฮะ ไม่เคยครับเพราะว่าเจอผู้หญิงที่ใช่ผมไม่เคยหันหลังให้ครับ มีการโยนไปแล้วถามสิ
มีการโยนนี่ด้วยโอ้ถามได้
เกลียดการให้เล่นมุกส่งตัวเองมาก ถามหน่อยแล้วทุกวันนี้ต่อยอดอาชีพนี้ของตัวเองยังไงคะ
ปัจจุบันก็คือเปิดเป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางค่ะแล้วก็ทำพวกผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์น้ำหอมกับเครื่องสำอางแล้วก็เป็นนิสิตปริญญาเอกคณะแพทยศาสตร์สาขาวิชาอนุชีววิทยามหาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
แล้วทุกวันนี้พัฒนาตัวเองยังไงบ้างคะ
ในเรื่องของเครื่องสำอางแล้วก็น้ำหอมมันเป็นเทรนด์เพราะฉะนั้นเราจะไม่หยุดที่จะเรียนรู้เพื่อนบ้านเทรนด์ตลาดโลกการสืบค้นข้อมูลต่างๆคือเราต้องเป็นคนอัปเดตข้อมูลข่าวสารสถานการณ์ต่างๆอยู่เสมอ
ก็ใช้โซเชียลต่างๆนานา
ค่ะ โซเชียลเป็นสิ่งคือเป็นเจ้าแม่โซเชียลมากคือแบบทุกอย่าง
เนอะ
เพื่อทำให้คนรับรู้ข้อมูลจากสิ่งที่เรามีแล้วเราก็หาข้อมูลอื่นๆมาเติมในสิ่งที่เราขาดเสมอค่ะ
ครับ
วันนี้
วันนี้จะโชว์อะไร
น่าจะมาโชว์กลิ่นไง
ไม่ได้โชว์
แต่ก่อนที่จะโชว์อะไรก็ตามให้พวกเราดู ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
การอยากขอทุนค่ะเพื่อไปสอนการทำเครื่องสำอางอย่างเช่นยาดมก็ได้สบู่ก็ได้นะคะเพื่อให้ คนพิการได้มีอาชีพในการที่จะเลี้ยงดูตัวเองอะค่ะ
โอ้
ครับ
ดีจังเลยค่ะ
ต่อยอด
พร้อมโชว์ไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เชิญนะ
สวัสดีครับกานต์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้น้องกานต์เข้าสู่ภารกิจของเรา โจทย์แรกเนี่ยครับจะเป็นเรื่องทักษะประสาทสัมผัสพิเศษของน้องกานต์ครับทีมงานครับอุปกรณ์ขึ้นมาครับ
เอาแล้ว
ท่านคณะกรรมการครับ ภารกิจนี้ครับให้กรรมการทั้ง3ท่าน มาเลือกกลิ่นน้ำหอมของสเปคของเราโดยที่ระหว่างที่เราเลือกเนี่ยการเขาจะมองไม่เห็นครับเขาจะถูกปิดตา แล้วเขาจะต้องทายให้ได้ว่าใครเลือกกลิ่นไหนแล้วสเปคของผู้หญิงผู้ชายที่เราเลือกเป็นอย่างไร
เฮ้ย
อุ้ย นี่แม่หมอนี่
ไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นใครเอาแค่ว่าเราชอบจบไม่ต้องพยายามว่าไม่ต้องคิดเยอะเอาที่ชอบ
เช่นโตไม่ต้องคิดว่าน้องเขาใช้กลิ่นไหนอยู่เอาที่โตชอบ
ใช่ใช่ ไม่ เอาที่ชอบ เอาที่ชอบ
รบกวนการต้องปิดตาก่อน ท่านคณะกรรมการครับเรียนเชิญครับ ตรงนี้ครูเงาะเลือกครับ
โอเคค่ะ
คือวิธีการดมนะคะถ้าสมมติมันแรงค่ให้ดมห่างจมูกแล้วก็ให้เอามือพัดเบาๆ
ปัดเอาอ๋อ
โอเค
อันนี้อาจจะมีความเข้ม
โอเค
สุ่มได้เลยครับลองดูได้เลยครับ
ข้นสูง
ไม่เห็นมีกลิ่นเลย มันได้กลิ่น
โอ้โห กลิ่นแรงมาก
กลิ่นอะไร
กลิ่นแรงมาก
ทุกคนดูซีเรียส
คือสำหรับการเนี่ยคือภารกิจรายการแต่กรรมการบางคนเนี่ยภารกิจชีวิตของเขานะ
มันเป็นเรื่องซีเรียสครับ มันแค่จับขวดอย่างนี้เลยครับ มันไม่ตรงขึ้นมานะ ได้แล้วครับ
โอเค
อุ้ยลังเลอ่ะเดี๋ยวก่อน
ถ้าได้หยิบออกมาวางเลยครับ นี่คือของครูเงาะนะครับนี่คือของโต นะครับและนี่คือของพี่หอยนะครับทีมงานเราจะติดหมายเลขนะครับ ท่านจำหมายเลขไว้นะครับ
ครับ
ทางคณะกรรมการครับ
จ้า
กลับที่ได้เลยครับ
ค่ะ
จำได้ไหมเรา
จำได้ครับ การเปิดแผ่นปิดตาได้แล้วครับ ทดสอบ
ได้
ว่าขวดไหนคือขวดที่กรรมการของเราเลือกการอย่ากังวลสบายๆเราอยู่ในอาชีพนี้ เราควรจะต้องทายถูก
นั่นแน่กดดันเขานี่
เหมือนจะปลอบโยน
การไล่ได้เลยครับมี3หมายเลขแต่การไม่รู้ว่าเป็นหมายเลขของใคร นี่คือขวดหมายเลข1
อ๋อเขามีแบบการยิ้มอ่ะคือ
ไม่เอาเราไม่มองเขา
เขามีแบบว่า
เขาอยากรู้ว่าคือ
จริงๆสไตล์ของน้ำหอม ต่างกัน แต่ตอนที่การดมอ่ะการมีความรู้สึกแปลกใจเล็กน้อย
ว่า
ว่า น้ำหอม ผู้ชายที่ครูเงาะเลือก คิดว่าครูเงาะอ่ะเป็นคนที่เป๊ะ
ครับ
แล้วก็จัดแจงอะไร เพราะฉะนั้นเขาไม่น่าจะชอบผู้ชายที่เป๊ะกับเขาอ่ะ แต่ว่าลักษณะกลิ่นนะคะ มันเป็นน้ำหอมตัวเดียวที่เป็นน้ำหอมผู้ชายที่มีความวานิลาซ่อนอยู่ในนั้น มันแสดงออกถึงความ emotional จุกจิก เธอต้องอย่างนั้นนะ คุณเงาะต้องอย่างนี้นะ เงาะอย่าลืมกินยานะ
โดนผู้ชายสั่งเหรอครู
แม่นมาก
จริงจริงจริงกับครู
แฟนหนูเป็นคนแบบเงาะเธออย่างนี้เธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้ emotional ฉันคิดถึงเธอไม่มีเวลาให้ฉันเลยดราม่า
ถ้าการแต่งตัวเขาเป็นคนแต่งตัวเก่งนะ
นางตัดเสื้อผ้า นางตัดเสื้อผ้า
อ๋อ ไม่ซื้อต้องเป็นตัด
ไม่ซื้อนางตัดนางตัด
โอ้
น้องเป๊ะ
นางเป๊ะมาก
โอ้เหรอครับ
นางเดินทางไป
เดี๋ยวนี่อธิบายหรือระบาย ฮะ
อุ้ย
ความรู้สึก
อุ้ย
ขอโอกาสเถอะค่ะ
ครูครับเต็มร้อย
โอ้โห เอาไป100เลยค่ะ
โอ้โห ความตื่นเต้นอยู่ตรงนี้ครับ
เอาแล้ว
การก็ตื่นเต้น
มี2ขวด
น้ำหอมขวดเนี้ยค่ะ กับน้ำหอมขวดเนี้ย คนละแบบคนละคนคนละสไตล์ไม่เหมือนกัน เอาขวดนี้ก่อน คือกลิ่นเนี้ยเป็นคนที่ร่าเริงสดใส
ครับ
ยิ้มเก่ง เป็นคนแบบคือมีอะไรก็จะพูดเป็นคนโพสิทีฟแบบโลกมันจะสดใสอะ ใช่
ส่วนขวดนี้แหละครับ
ขวดนี้ค่ะผู้หญิงที่ใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นไม้ผสมอยู่ในน้ำหอม เบสมันแน่นฐานมันแน่นแปลว่าเขาเป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองสูง แต่งตัวเขาเซ็กซี่แบบมีคลาสเพราะเขาเป็นคนมั่นใจ
ขวดไหนคือ พี่หอยขวดไหนคือโตครับ
ก็ น่าจะเป็นขวดนี้เป็นพี่โต
พี่โต
ที่คิดว่าเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าน่าจะเป็นแบบลักษณะกลิ่นมัน light อ่ะมัน light กว่ามันบัด
พูดไปเลยว่า bright กลิ่นมัน bright ก็ได้
light ขอโทษ
light มันดูห่าง ไม่ต้อง bright หรอก
กลิ่นมันสว่าง
เบอร์หนึ่งคือพี่โต
ใช่
เบอร์สามคือ
หอย
พี่หอย กรรมการครับถูกไหมครับ
ถูกครับ
ถูกครับ
ภารกิจสุดท้าย ยากที่สุด จดจำและแยกแยะกลิ่นครับทีมงานครับเชิญครับ ท่านคณะกรรมการครับตอนนี้เรามีกลิ่นอยู่3หมวดครับ มีกลิ่นในหมวดของสมุนไพรกลิ่นของผลไม้ และกลิ่นของดอกไม้ แต่ก่อนอื่นจะรบกวนการช่วยปิดตาก่อนครับ ต้องเชิญกรรมการที่มีความชำนาญในด้านของกลิ่นเป็นพิเศษมาช่วยผมครับ พี่หอยครับ ต้องถึงมือพี่ครับ
ต้องถึงมือผมอีกแล้ว
พี่หอยครับ
ครับ
จะขอให้พี่หอยช่วยหยดกลิ่น แบบข้ามกลุ่มนะครับที่สุ่มเลือกกันครับ เป็น2ขวดนี้นะครับ
ครับเป็นกลิ่นที่ผมชอบด้วย
พี่หอยช่วยหยดหน่อยครับในปริมาณเท่าๆกัน หนึ่งหยด โอเค คือตอนนี้ผมคลุกให้กลิ่นเข้าๆกันอยู่นะครับ
จำไว้นะฮะ
หนูลองจับกระดาษเอง
กลิ่นแรกที่ได้กลิ่นนะคะมันจะเป็นโหระพาส่วนที่สองก็คือเป็นกลิ่นดอกไม้ก็คือลาเวนเดอร์
โอ้โห
ง่ายป่ะผมว่าง่ายป่ะ
พี่หอยครับ
ฮะ
พี่ ผสม3กลิ่นเลยครับ3กลุ่ม
สามกลุ่มสามกลิ่น
3กลุ่ม 3กลิ่น ได้1กลิ่นแล้วครับ2กลิ่นครับ และ3กลิ่น
อันนี้ดี
หยดที่2ครับ ตอนนี้เราได้3หยดนะครับผมจะ คนให้ผสมกันครับ พี่หอยครับพี่ลองดูรสนิยมการผสมกลิ่นพี่
ครับ
ผมนี่สงสารน้องมาก กานต์ครับขอมือครับ เป็นไงครับกลิ่น
ใส่หัวเลยบอกโอ้ย
สับปะรดยูคาลิปตัส
อืม
พี่หอยเดี๋ยวกลิ่นมันเพี้ยน เดี๋ยวกลิ่นตัวพี่เข้าไปแล้วมันเพี้ยน
เหมือนมีคนมาแย่งกลิ่น
ตาย
กำลังแบบไม่แน่ใจระหว่างแบบมันจะมีแบบเป็นดอกไม้แบบดอกไม้ไทยสองตัวแต่กำลังรออยู่มันจะแบบจะชัดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาให้ชัดครับ
มะลิค่ะ
ตอบว่ามี3กลิ่นคือ
ตอบเลย
สับปะรดยูคาลิปตัสแล้วก็มะลิ
ถูกต้องครับ
เก่งจริง
ของจริงของจริง
ขอบคุณมากพี่หอยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราเปิดหูเปิดตามากได้รู้จักกับผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำหอมรู้สึกอย่างไรกับน้องกานต์ครับ
เราเพิ่งรู้ว่ามันมหัศจรรย์ขนาดนี้เพิ่งรู้ว่ากลิ่นมันสามารถบอกเรื่องราวของคนได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญแล้วผมชอบความเป็นตัวของตัวเองของกานต์ถ้าเราต้องการอะไรที่มันพิเศษกว่าต้องการอะไรที่มันได้มากกว่าคนอื่นแตกต่างจากคนอื่นเราก็ต้องเหนื่อยคนอื่นเราก็อาจจะต้องหาข้อมูลมากคนอื่นเราอาจจะต้องไปเสียเวลามากคนอื่นแต่สิ่งที่มันได้มาก็คือเราอ่ะมีไม่เหมือนคนอื่นซึ่งตอนนี้การพูดมาคำแรกอาชีพมาเราก็หันมามองหน้ากันแล้วมันคืออะไรหรออะไรเงี้ยสุดยอดมากครับวันนี้ให้ความรู้พวกเรามากเลยขอบคุณมากๆนะครับกานต์
ท่านคณะกรรมการครับ เด็กคนนี้ไม่ใช่แค่ศึกษามุ่งมั่นค้นคว้าวันนี้มาเพื่อให้เพื่อต่อยอดจากสิ่งที่เขามีครับอยากของบประมาณไปจัดเวิร์กช็อปสอนอาชีพให้ผู้พิการครับ
พวกเรา ขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการต่อยอดสิ่งดีๆที่น้องกานต์กำลังจะทำค่ะพวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านค่ะ
กานต์ครับพี่ซุปแจ้งเรื่องทักษะพิเศษของกานต์แจ้งเรื่องความฝันที่กานต์ต้องการจะต่อยอดความรู้ของเราเพื่อเสริมอาชีพผู้พิการไปยัง AIS AIS ดีใจมากที่การมีแนวความคิดที่ดีแล้วอยากจะช่วยสนับสนุนแนวความคิดนี้ครับ AIS จึงได้มอบทุนตั้งต้นให้การใช้ในการจัดกิจกรรมเพื่อสอนอาชีพผู้พิการ 40,000 บาทจาก AIS ครับ นี่คือความตั้งใจเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยากทำสิ่งนี้ครับ
เราอะรู้สึกว่าถ้าทุกคนมีอาชีพที่เอาไปทำได้หรือแม้กระทั่งว่า เขาอะไม่ได้ทำเป็นอาชีพเพื่อขายแต่เขาลดรายจ่ายในการที่จะซื้อ ของที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันถึงแม้ว่าการจะให้เงินเขาไม่ได้แต่การก็สามารถที่จะช่วยลดรายจ่ายที่เขาไม่ต้องไปซื้อไปหาได้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่การอยากจะให้คนได้มีอาชีพแล้วก็ได้ใช้ของที่ดีค่ะ
ท่านคณะกรรมการครับ เด็กคนนี้มีความคิดดีมากและนี่คือทรัพยากรของประเทศไทยในด้านของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้านน้ำหอมเครื่องสำอาง น้องกานต์ครับขอบคุณมากครับที่มารายการครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณ AIS แล้วก็รายการ Super 100 นะคะที่ทำให้สิ่งที่การแบบอยากจะทำได้ทำในวันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีโอกาสมาสอนอาชีพให้กับคนพิการแล้วก็ดีใจที่เวลาที่เขาเอาสิ่งที่เราแบบทำได้เป็นสิ่งที่เรารักเอาไปเป็นอาชีพให้เขาแบบมีรายได้เอาไปใช้อะไรเงี้ยก็มีความสุขอะค่ะ
ทุกคนมีอะไรในใจ สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่น อาจทุกข์ระทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อ ไป
นี่คือเด็กรุ่นใหม่จริงๆ คือพอเขาชัดเจนแล้วเขาค้นคว้า
อืม
แล้วเขาก็เลือกเสาะหาข้อมูลความรู้ที่มีอยู่มากมายในโลกไซเบอร์
อ่า ใช่
เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอาจจะมีผู้ปกครองกังวลใจว่าในนั้นมีสิ่งที่มีประโยชน์และอาจจะมีสิ่งที่เขากังวลใจเนี่ยตรงนี้เราสามารถสอนลูกหลานเราได้ครับ
อืม อืม อืม
กับโครงการ AIS อุ่นใจไซเบอร์ครับ ตอนนี้เรามีเครื่องมือชื่อว่า DQ Test นะครับ คือเจ้า DQ เนี่ยครับเป็นเครื่องมือวัดความฉลาดทางดิจิทัล ที่ช่วยเราสามารถจัดการแล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ได้อย่างเหมาะสมครับ รวมถึงเรียนรู้ที่จะเคารพกฎกติกาในโลกออนไลน์ สามารถไปทดสอบ DQ Test ได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยครับ งานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ